เสนอข่าวโดย สำนักข่าว INN
สวัสดีค่ะ สิบเจ็ดนาฬิกามาติดตามข่าวกับดิฉัน ปรางคณิตบุญเผยจากสำนักข่าว INN ค่ะ
ชีวิตวิถีใหม่ หยุดเชื้อเพื่อชาติ
บรรยากาศที่สถานีขนส่งหมอชิตคึกคักค่ะ ประชาชนขนสัมภาระกลับเข้ากรุงเทพต่อเนื่อง ขณะรถแท็กซี่ยังมีบริการเพียงพอค่ะไปติดตามประเด็นนี้นะคะกับคุณขวัญใจนวลจันทร์รายงานค่ะ
สำหรับบรรยากาศการเดินทางกลับเข้ากรุงเทพมหานครของประชาชนหลังจากวันหยุดยาวในช่วงอาสาฬหบูชาและวันเข้าพรรษาช่วงเย็นวันนี้ที่สถานีขนส่งหมอชิตสองมีประชาชนทยอยเดินทางกลับเข้ากรุงเทพมหานครมากขึ้นโดยการเดินทางของประชาชนในครั้งนี้พบว่ามีความเข้มงวดในเรื่องของการดูแลเพื่อป้องกันการระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ด้วยการสวมใส่หน้ากากอนามัยตลอดการเดินทางซึ่งประชาชนให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีรวมถึงการเว้นระยะห่างและการให้ความสำคัญในเรื่องของสุขอนามัยการทำความสะอาดส่วนตัวโดยประชาชนที่หอบหิ้วสัมภาระกลับมาจากต่างจังหวัดส่วนใหญ่ใช้บริการรถแท็กซี่ที่มีการจอดรอให้บริการภายในสถานีเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาของการโกงค่าโดยสารโดยการให้บริการเวลานี้ถือว่ามีเพียงพอกับความต้องการใช้บริการของประชาชนขวัญใจนวลจันทร์ผู้สื่อข่าว INN รายงานค่ะ
ต่อกันที่สุเทพบอกเฉยๆขออย่าตื่นเต้นปมแบนกะทิไทยใช้ลิงเก็บมะพร้าวย้ำเป็นวิถีปกติค่ะ นายสุเทพเทือกสุบรรณผู้ร่วมก่อตั้งพรรครวมพลังประชาชาติไทยในฐานะสสใต้หลายสมัยและเป็นชาวสุราษฎร์ธานีกล่าวถึงปมวิจารณ์ใช้ลิงเก็บมะพร้าวว่าเรื่องนี้เป็นวิถีชีวิตเป็นปกติของคนในพื้นที่โดยเฉพาะชาวสวนมะพร้าวซึ่งลิงที่เลี้ยงไว้ก็ดูแลอย่างดีดูแลด้วยความเมตตาและย้ำว่าชาวสวนนั้นเห็นคุณค่าของลิงซึ่งเชื่อว่าชาวต่างชาติอาจจะไม่เข้าใจและมองว่าเป็นประเด็นในเรื่องของการทรมานสัตว์นายสุเทพยกตัวอย่างว่าในสมัยโบราณยังใช้ม้าลากรถใช้วัวใช้ควายไถนาทั้งนี้ยอมรับในข้อวิจารณ์ของผู้ที่เห็นต่างก็ฟังไปเฉยๆอย่าไปตื่นเต้นมากไม่อย่างนั้นจะทำอะไรกันไม่ได้ค่ะ ด้านนายณัชชามองสุเทพเรียรายเงินอุดหนุนพรรคไม่นำพาไปสู่การพัฒนาการเมืองค่ะ นายณัชชาบุญชัยอินสวัสดิ์โฆษกพรรคก้าวไกลกล่าวถึงกรณีที่นายสุเทพเทือกสุบรรณแกนนำร่วมก่อตั้งพรรครวมพลังประชาชาติไทยกล่าวในการเปิดเวทีประชุมเลือกคณะกรรมการบริหารพรรครวมพลังประชาชาติไทยว่าพรรคจำเป็นต้องพึ่งเงินทุนจากประชาชนเป็นหลักซึ่งสมาชิกของพรรคต้องเป็นคนที่แน่วแน่มั่นคงยอดเงินลงขันวันละหนึ่งบาทครบปีเอามาอุดหนุนให้พรรคเพื่อให้เป็นพรรคการเมืองของประชาชนโดยไม่ถูกครอบงำจากนายทุนโดยนายณัชชากล่าวว่าพรรคการเมืองที่เป็นประชาธิปไตยจำเป็นต้องยึดโยงกับฐานสมาชิกและประชาชนของพรรคซึ่งหมายถึงว่าพรรคสามารถทำงานเป็นตัวแทนและกระบอกเสียงของประชาชนได้อย่างแท้จริงเมื่อเป็นพรรคของมวลชนได้ก็ไม่จำเป็นต้องกังวลถึงการแทรกแซงจากอิทธิพลภายนอกและการที่นายสุเทพออกมาเรียรายเงินแน่นอนว่าการกระทำเช่นนี้ไม่ได้นำไปสู่การพัฒนาใดๆทางการเมืองทั้งนี้นายณัชชากล่าวว่าวันนี้คงสายไปแล้วสำหรับการทำพรรคมวลชนของนายสุเทพเพราะผลงานการนำมวลชนในอดีตคือคำตอบว่านายสุเทพล้มเหลวในการนำมวลชนส่งผลให้ประเทศเสียหายมาจนถึงทุกวันนี้ค่ะ จบการเสนอข่าว สิบเจ็ดนาฬิกาสี่นาทีค่ะ
เสนอข่าวโดย สำนักข่าว INN